ยะอุมมุลกอมะอักรออูฮุมลิกิตาบิลละ คนที่จะมานำคนอื่นนี่ต้องเป็นคนที่ อ่านกุรอานเก่งที่สุดไอ้เรื่องพ่อวะกัฟที่ไม่ต้องมาพูด ไอ้นามสกุลเดียวกับอิหมัมเก่าไม่ต้องมาพูด เราเสนอใครทั้งสับบุรุษว่าสับบุรุษมาทั้งหมดเลยสุเราไรครับสุเราเราเนี่ยใครอ่านกุรอานดีที่สุดเอาเสนอมา ฮะมีไหมเคยถามแบบนี้ไหม ฮะ มีสุเราไหนถามบ้าง มีไหม สุมัสยิดเราจะเสนอคนที่มาเป็นอิหม่ามคนนั้นอ่านกุรอานดีที่สุดในมุเกม ไม่ได้พูดเรื่องพวกนี้เลย ใช่ไหมครับอ้าวสมมติเสนอมา อายีสมานอ่านกุรอานเก่ง บังแลกอ่านกุรอานเก่งตอนนี้เก่งทั้งคู่เลย อ้าวอย่างนี้ค่อยเอาประชาธิปไตยมาอะไร มาใช้ประกอบได้ใช่ไหมครับอ้าวใครจะเสนอใครมันก็มีก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสามที่เราซูลแนะนำเอาไว้ อ้าวนี่ก็เก่งนี่ก็เก่งอาลามุฮุมบิสซุนนะดูสิใครอะไร มีความเข้าใจแตกฉานในเรื่องซุนนะห์มากกว่า พอมาดูแล้วยิหมานนี่ซอฮาบะห์จันฟาริด บังแลนี่เพิ่งจะมาอะไร เพิ่งจะมา เรียนมาเพิ่งจะมารู้เพิ่งจะมาจบเพิ่งจะเป็นบัณฑิตใหม่อ้าวเราเลือกใครก่อน เราก็ต้องเลือกยิสมานเพราะมีความรู้แตกฉานลูกศิษย์ท่านอาจารย์ฟาริดแบบนี้พอมาดูแล้วอันนี้ก็ลูกศิษย์อาจารย์ฟาริดนี่ก็ลูกศิษย์อาจารย์ฟาริดรู้สุนนะด้วยกันทั้งคู่ มันก็มีอะไรมีมาตรฐานในการพิจารณาแบบนี้ลดเรื่อยลงไปพอมาดูแล้วใครเสมอกันทุกอย่างเลยใครอาวุโสที่สุดมีภาวะความเป็นผู้นำความน่าเคารพนับถือมากที่สุดอ๋อมาดูแล้วคนนี้อาวุโสกว่าคนนี้อาวุโสน้อยกว่านี่เราเอามาตรฐานแบบนี้แต่ตอนนี้เราดูอะไรเราไม่ดูเลย ใช่ไหมครับฉะนั้นเป็นการเสนอเพื่อที่จะเข้ามาช่วงชิงตำแหน่งนะพอช่วงชิงตำแหน่งโดยลืมไปว่าภาระของการมีตำแหน่งอิหม่ามเนี่ย เยอะเยอะมาก เยอะมากๆเลยความรับผิดชอบของเราที่มีต่อตัวเองก็แบกรับไม่ไหวอยู่แล้วลูกเต้าครอบครัวของเราอีกแล้วนี่จะมารับทั้ง มุเกมฉะนั้นพวกเราไม่ค่อยได้แปลเรื่องอามานะเรื่องความรับผิดชอบของคนที่เป็นอิหม่ามของคนที่เป็น หน้าที่พวกนี้